อันนี้มันมียอดมันด้วยพี่จง เนี่ยถ้าอร่อย เราจะส่งให้อีกเด้อถ้าทำเป็นอ่ะนะ นะพี่จงมีทั้งใบ
เอาหมดเลือก
เขาบอกว่าไอ้ลูกดำๆมันแก่ๆยังไม่มีเด้อนะ
แค่นี้จะเอาไปให้นั่นก่อน
นั่นเห็นป้าเขาบอกว่ามีแล้วจะเอามาให้เด้อ แกงให้อร่อยเด้อพี่จงอุ้ยงามแต่งามมาเว้ย
เอาอะไรเหลือเอาอะไร5 บาท
อีห่า
อี10 บาทเอาอะไร
เอ้ย เจ้าเขาเอาไปจิน้ำใหม่ใช่ไหมเอารวมกันนี่10 บาทได้ก็เอาอย่างไรอย่างไหนละกึ่งได้ก็
อันนี้ต้องเอาแก่ๆกับ
เออแมนไม่เอาแกงเจ้าหรอ พี่จงมีคนแนะนำด้วยแต่เราไม่เป็น
เอาของคู่
เออ
มันเฮานี่
เจ้า
แต่อันนี้
อันนี้
นี่มันรับประกันนะเพราะ
เออเอางามๆให้เจ้าเนี่ยเจ้าไปปลูกอ่ะเอาไปปิ้นได้จากผมจะกินเอาไปปลูกนะประเดี๋ยวเนี่ย
มันมีอันเก๋นะอันเนี้ย
เออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอันนั้นก็ยังแพงไง
ด้านใหญ่
อ่าฮะนั่นให้พี่จงจะไปปลูกเด้อ พี่จงมันมีก็มีหมดเด้อ เป็นตาใดนะไม่เป็นตาเฮอนะ10 บาทอ่ะเจ้า6 7 8 9 10โอเค กินบ้านหน้าหาส่งไปเขาเปิ้ลให้นี่ หอมเนี่ยอันนี้มาอันเดอร์เตอร์
5 บาท
เพราะมันยังเหมือนกัน
นั่นของแขกนี่ของเมียง
อันนี้เมียง เมืองก็แขกไปจะได้ปะมัน
แต่เขาหอมเมืองมันแปลง
กินกับวิตามินเต่าเดียวกันนะเอาเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวนี้ใครนอนอ่ะเนี่ยน่ะ มาซื้อเข้า ปวดไปหมดเอาเห็นเปิ้นหนาวสั่นทื่อๆมันเป็นอย่างนั้น
ได้ยังไงได้ใจจะวิ่งไปนอน
ก็ สั่นทื่อๆแต่ตังวันนี้ใจสดขี้ขั้น จะลอกจะแลกเจ็บไปหมดเลยนี่ มาโทรมาตั้งให้นะ
มัดนั่นเกิงโล20 บาทอันนี้10 บาทจ้ะ
โอ้ปวดเนื้อปวดตัวกินได้ก็เอา10 บาทอ่ะ กินเหมือนแบบเหมือนเมืองกินแล้วปวดบ่มันเป็นอย่างไร
อันนี้
อันนี้ขาดจะได้ปี
9 บาทจากด้าน50
สามจาน50เอาอย่างเป็น50มันมีเนี่ย
นะ
มาเอาละไปเอาตอนน่ะ จะไป
นี่ก็จะเอาแป้ง
อ๋อมันเป็นยังมันเป็นยัง จะไปแกงน้ำเมยทื่อๆเลยนะใครกินใครยานอนเลย
เดี๋ยว
คนน่ะ
ตรวจกันนะ
เออคุณซื้ออันนี้ไปเวอร์ปนะเปิ่นได้เนี่ยเป็นส่วนแม่นะนะ เขาว่าอันอยู่เปื่อนเดียวกันเขาอะ หนาวสั่นอย่างนี้นะ อุ้ยเป็นยังนะแล้วใครนั่งกาดพุ่นนะ ใครนั่งกาดพุ่น
เลย
อ่ะอันนี้สองอันเอาไว้ไปเจ้าตีอย่างไว้บันไดอย่างหู้แต่ใส่ตู้เย็นแล้วมัน
แล้วนี่มีเดี๋ยว
ฮะ
มาลายหน่อยมีเนอร์
ให้กินนะ เออเปิ้นจะเปิ้นได้บ่ฮู้เปิ้นเอาไว้เดี๋ยวท่านนั่นเปิ้นจะมาเอาสองอันก่อนอัน10 บาทอ่ะ
จ้ะ
เหมือนเดิม
อันนี้นะ เอาเลย5 บาทนะเอาล่ะเนี่ย5 บาทเหลืออันเดียวน่ะไปน่ะ
มันยังนะ
ผีเสื้อเนี่ยเหรอ
อ๋อ
หันมันโมก็มาซื้อ สองอันเอง น่ะ
เออสองอันเองว่ะ
10 บาทเหรอเนี่ย ยังมีลอกมดเลย
อ่อนเนี่ยมันจะฟังดะ
ก็ไปป้าเก่ามา
มันจะฟัง
เนี่ยถ้าเราบ้านเราไม่แจกเรามีกระตูเลยอ่ะ
แม่นกูตื่นแก่เจ้าบ้านเฮาอ่ะ ขอดคุณขาดคุณ โอ้มก็สุ่มหน่อยมีกะ
โอ้ตุ ฮะ
ก็สุ่มแก่นน้อยๆนั่นนะ
โอ้เก่งเลยจ้ะ
โอ้เนี่ยบักเขือเนี่ยเหรอขายอย่างไรแม่
อะไร ใหญ่อะ
เจ้า
เนี่ยปุ๊ก20 บาท
อ๋อเหรอมันอึ้งขยึงอ๋อไปหลายคนก็ได้ เอาแก่นลงๆเนาะเหรอ
เนี่ย
เจ้า
เออ
อ๋อ
เออ
งามกะอันใดก็งาม
เจ้า อันนี้ก็งามอ่ะมดน่ะ
เออหักปีเสียได้เนาะป้าไปอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
เอามดน่ะวะ
เอานี่ก็ได้อะ เอาไปตำอ่ะเนี่ยซื้อโดนมันไว้นี่ละเออไปหันโดนพวกก่อนไปหันโดนย่ายนั่น
งามเนาะ เจ้า โดนเลยล่ะ
โดนก็ไฟ
แต่ว่า เออดีเอามดนะเนาะ
น่ะเมามดนะวะคนบองเมามดนะวะฮะโอ้ยใจขึ้น ใจขึ้นใจขึ้นเห็นไหมสวยมากกระหล่ำปีหน้าหนาวบ้านเราบ้านทางเหนืออะไรนี่ไง รีบๆมาเด้อ พี่จงเนี่ยมันไม่มีนะเล็กกว่านี้ไม่มีที่เอาไปใส่น้ำเงี้ยวมันไม่มีนะ น้องบอกว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้
มีแค่นี้ ประมาณนี้ สวยมาก อันนี้อันตรายน้องอันนี้อันตราย
นี่30เจ้า
จ้ะ เอากับออกแห้งๆ เอานี่
ปรับไปชมทำงาน
จ้ะ จะหมดแล้วพี่ละ เฮ้ยมีตังค์ก่อนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง กลับมาซื้อฟักที่พี่จงฟักผัก15อีกเนาะ ครบก่อน400 85โอเคเรียบร้อย ครับผม แกขอบคุณแน่มารยาทดีๆ บ่ป้อยหลวงในมีบ้านเฮามีก่อมีแล้วกะ
มีละบ้านเราหมดละ
กะ
เออ
เฮ้ยคือหอยว่าแปลงปตานเด้
เดี๋ยวนี้
มีไหนพ่อง
มีหอยตึงเราบ้านเราเพนอ่ะ
ห้วยตึงเท่าจังใหม่ปะน่ะ
เออขันอันแก้วโมลายสันกำแพง
เพราะว่าเจ้ามือหิมห้องมีกะ กะโอ้
แล้วก็ด้านไหนพี่มนอ่ะ
ปุ กะ
แล้วไว้กระเสียง
ส้มสวยๆ ข้างหน้า โอ้ มีก็อ่ะ ไปนี่ให้แม่ วันนี้ พกตังมาตัววันนั้นยุ่งกันคนเท่าบ่ดะ ยุ่ง ว่าจะมาบ่เอาอย่างวะฮั่นโอ้ยอย่างล่ำเรือ บ่ขนาดบ่เอาบ่อย่างนั้นเนี่ย
นั่นตัวใจนี่มันตรงแต่งก็ได้มันดึงยาง
มีอย่างโอผักหวานก็มี
ผักหวานก็มีเจ้า
ไข่มะสุ่มเมีย
ไข่ผสมมันหมดแล้วเจ้าหมดจะเมื่อแต่เจ้าละเจ้า
เดี๋ยวลูกสาวเขาเจ้ามาเดี๋ยวจะแม่นๆมาเอาเด้อ มันจะมาวันปิดนี่นะเดี๋ยวจะแม่นมาสั่งผักหวาน
มันยังมีถึงวันน่ะมาส่งนะเจ้า
จ้ะ อ๋อ
จะมาวันใดก็ได้
โอเคเจ้าขอบคุณเจ้าโอ้เดี๋ยวมาเอา
เจ้า
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
อะไร
โอ้
เขาเคยมาที่สุดแล้วเขาล่างเขาเคยเอามา
เดี๋ยว โอ้ เป็นไงรถเสียละสิ รถเทขวางตังด่ะ โอ้ยดีนะบัลลอกคอนะ ย้ายรถให้กันเสร็จนะ <laughs> ดีเปิ้นประเดี๋ยวจ้ะ เปิ้นใจดีเหรอ เอาอากาศ จะเอาเนี่ยไม่ไหววันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้อ่ะ เงียบคลิปเงียบคลิปมาเอาโอ้อยู่ตรงนี้อ่ะวนก็ได้ จำไม่ได้แล้วนี่เบลอละมาเอาอะไรอ่ะ มาเอาอะไรมาเอาอะไร เจอละ5 เมตร อือฮึ จะซื้อเป็นไป กดตู้ ค่อยมาเอาเนาะ อีกหนึ่งสองสามตัวนั้นแต่ตัวนั้นงง งงกับพวกเธอฉันจะต่อยังไง
ทำอะไรกินนะคะเนี่ยวันๆ
70 75ละ
แม่คะที่เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรข้าวโพดค่ะ
อันนี้ 3 เมตรกับ5 เมตร
ไม่ได้ทาโร่ไม่ใช่เหรอ
ของขาดเนาะ อันนี้แพ็คมันมีกี่อันไม่รู้นะ
ประมาณ
คม
ผมนะรุ่นเนี้ยหนูใช้ดี
เหรอ วันนั้นแม่ซื้อไปเป็นนั่นน่ะไม่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
แต่อันนี้อันนั้นต้องอันนี้มันแผ่นมามันจะไม่ค่อยโอเคแต่รุ่นนี้โอเค
ซื้อไปเปลี่ยน มีคัตเตอร์ไหม
คัตเตอร์มีนะคะ
อยู่ตรงไหน
คัตเตอร์เป็นด้ามเหรอคะ
อ่าฮะเป็นด้าม
มีอยู่ล็อกสี่เลยค่ะคัตเตอร์
เดี๋ยวไม่ค่อยไม่เอาเนาะ
คัตเตอร์หรือว่าใบมีดโกน
คัตเตอร์เลย
จ้ะอยู่ล็อกสี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเอา วันนี้กลับไม่มืดเด้อออกมาจากบ้านพี่น้องจ๋า เขามีงานกันนู่น เขามีงานกันแต่ไม่ไปค่ะปวดเมื่อยน่าจะไม่สบาย โอ้ยตายแล้วมามีอะไรมั่งเนี่ย ซื้อกับข้าวสำเร็จมามีอะไรลืมอ่ะพี่น้อง โอ้นี่ไง อันนี้เราต้องแช่น้ำไว้ เยอะโอ้ยมีผลไม้อ๋อกับข้าวไปอยู่นู่นแล้ว กับข้าวมีแค่อย่างเดียวพออันนี้อะไรโอ้หน่อไม้ดอง เอาไปใส่แกงโฮะ ส้มส้มก็ขายถูกให้เด้อ โอ้ อ่ะปิดก่อนนั่นพินอยู่ในรถ พินอยู่ในรถ โอเค นะฮะ รีบเข้าหาน้องแมวเลยเด้อน้องแมวจ๋า โอ้ยพี่พวงก่อนเนาะหลุดไปนั้นได้ไงอ่ะ ไหนอ่ะ นี่ไง ทักเร็วเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อขนของเข้าบ้านแป๊บนึง เหนื่อยทั้งวันพี่น้องเอ้ยเป็นไข้ด้วย มีผลไม้มา โอ้ยเอาปิดเบาะหรือยังนั่น งงเลยทีนี้ ของวางก่อนนะ ของที่วางก่อน โอ้ย บ้านสกปรกขอโทษเด้อ บ้านสกปรกขอโทษเด้อ บ้านไม่สกปรก วางก่อนนะพี่น้องค่ะ วางก่อนค่ะสะระแหน่ซื้อมาปลูกได้ผักแคลด้วย นี่ค่ะผักแคล หอมกระเทียม หอมแดง ซื้อไว้ไปตลาดที่ไรก็ไม่ขาดนะคะ มะเขือเทศ วันนี้พรุ่งนี้น่าจะทำส้มตำหรือว่าตำถั่วไม่รู้ อันนี้หน่อไม้ดองนะเขาขายให้ รู้จักกันเขาลดให้ นี่ครกใหม่ยังไม่ได้ใช้เด้อ คว่ำไว้ตรงนี้ก่อนไปหาน้องเมย์นะ งานทุกสิ่งทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดี เก็บรถก่อนปิด ก็น้องเมย์แป๊บนึงนะหิวข้าวก็หิวข้าวจอดไว้ก่อน เอาที่ว่าอันเดียวกันบอก ไก่อาหารการกินกันน่ะ อ๋อที่ว่าอันเดียวกันไอ้ผมป้าที่เถอะ ไปก็คิดบัดถึง ได้สบายดีกะ สบายสบายกะ ขนมหยังที่มันหวานบุ๋มอันใดหวาน ปลากระป๋องขายอย่างใด อันเนี้ย กะเอาไปให้น้องแมว ผสมมันรูกินข้าว มันเฮาบางทีก็กินเนี่ยมันได้หนูมันละอาหารเนาะแปลกก็มันละอาหารแล้วมาซุนเฮาจะเอาเนี่ยนุกของเฮาน่ะ เวลาเปิดไลฟ์สดมันมาโกน จอดนี่เดี๋ยวมาเอาได้ มือเอา ไปซื้อของจากพี่น้อง ตลาดบ้านๆซื้อของพี่น้องเออ อุ้ยอันนี้มาหลอด พี่จงรู้จักไหมใครรู้จักมาหลอดมั้ง มาหลอดคือชนิดไหนเนาะใครรู้จักมั่ง เปรี้ยวสุดๆเลยเนี่ยใครชอบเปรี้ยวขอเชิญเด้อ ไปดูผักไปดูผัก แตงกวาลูกน้อยๆกรอบอร่อยตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีแตงกวา เห็นไหม พี่โจงพริกแมวอันนี้ยังไม่ใช่พริกแมวเด้ออันนี้คนละอย่าง อันนี้ไม่ใช่พริกแมวพริกแมวมันจะอ้วนเนาะ เนี่ยมันจะอ้วนอย่างนี้อันเนี้ยพริกแมว นี่แกงตูนอ้าวมีแล้วนี่พริกแมว มีแล้วมีแล้ว พอดีลูกสาวจะมาอันนี้มัน2 วันละมั่งเนี่ยถ้าส่งไปก็ร่วงหมด มันจะไม่อร่อย น้องแมวถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวส่งให้เด้อเนี่ย บอกให้ add ID ไลน์มา เซอร์เวย์ ชะอม ชะอมออกไหมไม่มี เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปหอมซึ่งไปต้มไว้ในถาด น้อยไม่ออกก่อน
นี่ก็ได้ไหม
เอานะเอานะบอก
อันนี้เลย อันนี้เลยเอาแก้วเลย
ส่อง ส่องค่ะส่อง โอ้ไป มีทุกอย่าง โอ้โหไม่กินใครได้กินเยอะใครมีวาสนาใครได้กินเยอะ ส่งของโตมันก่อนยังมาเข้าเตือที่นี่ ไป บดล้อมๆค่ะเขาไปห่อดีกว่าที่เก่าขาออกอ่ะไปห่อใบเซ็ตอะกะ ห่อใบเซ็ตที่ใจเนี่ยมันสองอันนี่มันได้ก็รู้เนี่ยข้างบนน่ะมันสองคู่อยากขาข้างบนสองคู่ ก็ก๋วยจั๊บเนี่ยที่แดงเนี่ย นี่ไงนี่ไงพริกแมวพี่จงนี่ไง นี่ไง แต่อันเมื่อกี้ไม่ใช่ มันจะต้องออกสีอย่างนี้เขียวๆอีลุงตุงนางกลับแล้วเด้อพี่น้อง ซื้ออาหารแมวอาหารทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้เด้อ